คุณเคยเจอหรือคุณเคยเป็นพฤติกรรมแบบนี้ไหมครับ คือพฤติกรรมที่เรียกว่าการโกหกเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจ ผมเชื่อครับว่าหลายคนเคยเป็นครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าหากว่ามันได้ผลนะคุณก็รอดไป แต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้ผลนะเรื่องใหญ่ เพราะเหตุการณ์มันจะบานปลายครับ ถึงแม้ว่าในเหตุการณ์นั้นๆ มันจะไม่มีอะไรเลยก็ตามนะ แต่ว่าความเชื่อใจมันสูญเสียไป เพราะการโกหกถึงแม้ว่าการโกหกมันจะเป็นการโกหกเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจก็ตาม แต่ในความเป็นจริงคือคุณแค่ต้องการปิดบังความจริงบางอย่าง คุณกลัวว่าถ้าหากเขารู้เขาจะโกรธคุณ คุณเลยเลือกที่จะโกหกเพื่อให้เขาสบายใจ สุดท้ายแล้วคุณโกหกเรื่องเล็กๆได้ วันหนึ่งคุณก็สามารถโกหกเรื่องใหญ่ๆได้ เพราะฉะนั้นครับวิธีการโกหกมันไม่เคยเป็นวิธีการที่ work เลย การโกหกมันทำให้รากของความสัมพันธ์เสียหาย ความสัมพันธ์นะครับมันก็เปรียบเสมือนต้นไม้ ถ้าหากต้นไม้มีรากที่แข็งแรง แน่นอนว่ามันก็ไปกันต่อได้ง่ายขึ้น ถึงแม้จะมีทะเลาะกันอะไรกัน แต่พอรากมันเสียหายเนี่ยต่อให้รักกันมันก็ไปไม่รอด เพราะงั้นถ้าหากใครบางคนที่คิดว่าการทำวิธีนี้มันคือวิธีที่ถูกต้อง คุณควรเปลี่ยนความคิดตั้งแต่ตอนนี้ครับว่ามันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเลย แต่ในความเป็นจริงอะครับมันก็ยังพอจะมีการโกหกประเภทหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าเป็นการโกหกที่ดีแล้วกัน หรือในศัพท์เฉพาะของเขาเขาเรียกว่าการโกหกสีขาว ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าการโกหกเนี่ยผมแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆแล้วกัน แบบแรกก็คือการโกหกเพื่อปิดบังความจริง ถึงแม้ว่าคุณจะทำไม่ดีจริงๆ หรือคุณจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่แน่นอนมันมีความจริงบางอย่างถูกปิดบังอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณนอกใจแฟนคุณ อันเนี้ยแน่นอนคือการโกหกที่ไม่ดี แต่แบ่งมาอีกประเภทหนึ่งคือการโกหกที่มันไม่ได้มีอะไร เช่น คุณอาจจะไปงานแต่ง แล้วทีนี้มันเป็นเพื่อนร่วมรุ่นที่คุณเจอแฟนเก่าด้วย และคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องเจอแฟนเก่า แต่คุณไม่บอกแฟนปัจจุบันของคุณ คุณเลือกที่จะเงียบ และคุณก็กลับไปบอกแฟนคุณว่าอ๋อวันนี้สนุกดีไม่มีอะไร แต่ในความเป็นจริงคือคุณเจอ แต่คุณเลือกที่จะโกหก เพราะคุณรู้สึกว่าแบบเนี้ยเขาสบายใจ ถามว่าคุณทำผิดไหม แน่นอนคุณไม่ได้ผิดครับ คุณไม่ได้ไปเจาะแจ๊อะไรกับแฟนเก่าคุณ แต่คุณแค่กลัวไปเองว่าถ้าหากว่าคุณบอกแฟนใหม่คุณ ก็กลัวว่าเขาจะไม่สบายใจ นี่คือการโกหกในแบบที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิด แต่มันคือการโกหกเพื่อปิดบังความจริง แยกแยะให้ดีนะครับ มันไม่เกี่ยวกับทำหรือไม่ทำนะ มันคือการปิดบังความจริงบางอย่าง แต่การโกหกประเภทที่สองครับที่เขาเรียกว่าการโกหกสีขาว อันนี้ถือว่าเป็นการโกหกที่ดี เพราะการโกหกนี้มันถือว่าเป็นการโกหกเพื่อให้กำลังใจอีกฝ่ายหนึ่ง การโกหกสีขาวเนี่ยสมมุติว่าแฟนคุณแต่งตัวแบบเนี้ยแล้วเขามาถามคุณว่าแบบนี้ดีพอหรือยัง แล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยสวยแล้วโอเคแล้ว แต่ลึกในใจของคุณอ่ะคือไม่ได้เท่าไหร่อ่ะเฉย ยๆอะแต่คุณโกหกสีขาวไงเพื่อเขารู้สึกว่าเขามีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นเขาอยากจะแต่งตัวต่อไปถ้าหากว่าคุณไม่โกหกสีขาวแบบนี้ไปคุณก็กลัวว่าเขาจะเสียความมั่นใจอะไรแบบเนี้ยแต่การโกหกสีขาวเนี่ยครับมันมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาคุณโกหกเนี่ยและอยากให้อีกฝ่ายพัฒนาเนี่ยคุณก็จะมีการสนับสนุนเขาต่อไปเช่นเออเธอลองแต่งตัวตามไอดอลคนนี้สิเขาแต่งตัวดูดีนะแบบนี้น่าจะ work กับเธอเหมือนกันเนี่ยมันจะมีการสนับสนุนในด้านเนี้ยเข้าไปด้วยเพื่อให้เขามีการพัฒนามากขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ยังแยกแยะไม่ออกว่าการโกหกแบบไหนคือการโกหกเพื่อปิดบังความจริงกับการโกหกแบบไหนคือการโกหกสีขาวสิ่งนี้ทำให้คุณเข้าใจได้แล้วว่าทั้งสองแบบนี้มันแตกต่างกันยังไงและมันส่งผลอย่างไรบ้างและถ้าหากว่าคุณกำลังสงสัยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่คือการโกหกสีขาวหรือเปล่าคุณสามารถเช็คได้ง่ายๆครับคุณลองคิดมุมกลับดูถ้าหากว่าเขาโกหกคุณในแบบที่คุณกำลังจะทำกับเขาคุณจะเสียใจไหมถ้าหากว่าคุณเสียใจสิ่งนั้นก็คือการโกหกที่ไม่ดีหรือแม้แต่บางทีการโกหกสีขาวอะแล้วคุณรู้สึกว่าถ้าเขาทำกับคุณแล้วคุณไม่โอเคคุณก็ไม่ต้องทำกับเขาก็ได้สุดท้ายเนี่ยครับการโกหกทุกประเภทล้วนส่งผลเสียหมดครับถ้าหากว่าคุณสามารถเลี่ยงได้คุณก็เลี่ยงเถอะครับเพราะมันดีต่อตัวคุณและความสัมพันธ์ของคุณสิ่งที่คุณพอจะทำได้ครับคือการที่คุณต้องฝึกใช้คำพูดให้เป็นครับสมมุติว่าเขาแต่งตัวมาหาคุณแล้วเขาถามว่าแต่งตัวแบบนี้ดูดีไหมถ้าคุณใช้คำพูดเป็นนะคุณจะบอกเขาว่าเฮ้ยก็ดูดีระดับหนึ่งนะแต่ว่าฉันว่าถ้าหากว่าเธอเติมตรงนี้ไปอีกนิดนึงอ่ะฉันว่าเธอจะดูดีขึ้นอีกคุณสังเกตไหมว่านี่ไม่ต้องโกหกเลยมันคือการใช้คำพูดให้เป็นและคีย์หลักของการใช้คำพูดให้เป็นคือคุณต้องชมก่อนติคุณไม่จำเป็นต้องโกหกสีขาวก็ได้คุณเลือกใช้คำพูดให้เป็นแต่ถ้าหากว่าคุณไปนอกใจหรือว่าคุณไปทำอะไรไม่ดีกับเขาแล้วคุณโกหกเพื่อให้เขาสบายใจอันนี้ไม่มีทริคครับเพราะว่าคุณจะทริคเก่งแค่ไหนสุดท้ายเขาจับได้คุณก็เสียความไว้ใจอยู่ดีเพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคุณผิดต่อเขาจริงๆให้คุณพูดไปตรงๆครับยกตัวอย่างเช่นเคสงานแต่งคุณบอกไปได้เลยว่าในงานนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าถ้าเธอไม่โอเคเนี่ยเธอไปกับเราด้วยไหมถ้าเกิดว่าเธอไม่ว่างเนี่ยเดี๋ยวฉันจะคอยอัปเดตกับเธออย่างนี้เธอสบายใจไหมเนี่ยมันคือการที่คุณสื่อสารให้เป็นแทนการที่คุณต้องมานั่งโกหกเพื่อเขาสบายใจเพราะฉะนั้นครับการโกหกเป็นสิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์ได้ง่ายสุดแล้วและถ้าหากว่าคุณเลี่ยงมันได้จริงๆก็เลี่ยงเถอะครับเพราะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณยืนยาวได้อีกเยอะเลยถ้าหากว่าความสัมพันธ์ของคุณมีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ผม Chong Charis ครับ